นะแล้วก็มี มี เทคนิค
อืม
นะ มี อ่า คนที่เกี่ยวข้องอ่ะมีสมพงษ์เอามีสมพงษ์
อ่า
อ่าสมพงษ์
เห็นคุณแตงบอกว่าเขาว่ามีความลับที่ไม่เคยบอกใครมานานแล้วเก็บไว้สามปี
ผมผมพูดตรงว่าผมเคยคุยพี่แตงเรื่องความลับแตงโมเรื่องความลับของแซนของกติกอ่ะ
อ่ะค่ะ ค่ะ
ผมพอทราบอยู่นะเมื่อสามปีที่แล้ว
พอบอกได้ไหมคะ
เอาว่าไม่เรื่องเอาเรื่องอะไรเดี๋ยวว่าให้พี่แตงเขาไปพูดเองเพราะว่า
บอกใบ้ พี่พี่อัดใบ้นิดนึงได้ไหมคะ
โดยมารยาทไม่บอก เอาว่าไม่ เอาว่าให้พี่แตงพูดเองนะแต่วันนี้ผมต้องการตามเบิร์ดเทคนิคเพราะสามปีแล้วมึงเป็นลูกผู้ชายเปล่านะ
ค่ะ
เป็นแฟนแตงโมมึงไม่เคยออกมาแสดงความกล้าหาญเลยนะครับมึงเงียบบอกเพราะมึงติดของหวานอ่ะกูรู้อยู่แล้วนะแต่วันนี้ไอ้เบิร์ดเทคนิคมึงต้องออกมาแล้วมันถึงเวลาที่มึงต้องออกมาแล้ววันนี้ขอบอกนะว่าไม่มาก็ต้องไปเอามึงมาจนได้แหละเดี๋ยวจะให้ดีเอสไอไปเอามาจนได้
เขาอาจโดน เขาอาจโดนข่มขู่ไหมคะก็เลยกลัว
ไม่รู้แต่ว่ายี่สิบสาม ยี่สิบสามกุมภากุมภาไอ้ยี่สิบสามกุมภาหกห้า
ค่ะ
กติกโทรหาแตงโมที่ภูเก็ต ไอ้เบิร์ดเทคนิคอยู่ด้วย
อ่าฮะ
มันต้องรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไร รับงานอะไร
อืม ค่ะ
นะแต่ถ้าวันนี้ยังเป็นลูกผู้ชายจริงรักแตงโมจริงมึงต้องออกมาให้ปากคำกับดีเอสไอไม่ใช่มึงอยู่หดหัวอยู่ในกระดอง นะวันนี้อยากจะบอกถึงเบิร์ดเทคนิคเลยว่าขออนุญาตหยาบสักวัน เพราะว่ามันเหลืออดและผู้ชายส้นตีนอะไรวะ ไอ้ห่ามึงบอกมึงรักแตงโมรักอย่างงู้นรักอย่างนี้แต่มึงไม่เคยออกมาช่วยแตงโมเลยถึงวันนี้สามปีแล้วยี่สิบสี่กุมภาครบสามปีมึงแสดงความกล้าหาญความเป็นลูกผู้ชายของมึงที่บอกมึงรักแตงโมนักหนาเนี่ยมึงมาให้การกับดีไอพรุ่งนี้ก็ได้มะรืนนี้ก็ได้มีคนรอสอบปากคำมึงอยู่ โอเคไหมแฟร์
จริงๆพี่อาจติดต่อเขาได้ไหมคุณเบิร์ตน่ะพี่อาจ
ติดต่อไม่ยากหรอกถ้าจะติดต่อ นะ
แล้วได้ได้ได้โทรคุยไหมหรือว่า
ผมไม่เคยเจอตัว
อ่า
ขนาดชื่อจริงนามสกุลจริงยังไม่หาไม่เจอเลย รู้แต่ว่าเบิร์ดเทคนิค เออแต่ผมรู้แต่ว่ามีคนบอกผมว่าเขาติดของหวานแค่นั้นเอง นะแล้วก็เขารู้จักคนบนเรือ
อ๋อรู้จักคนบนเรือ
อืม
รู้จักคนบนเรือ
กี่คนนะพี่อาจที่เขารู้จักอ่ะ
เขารู้จักทุกคนอ่ะ
รู้จักทุกคนเลยเหรอคะ
อืม
ทั้ง
รู้จักปอรู้จักอะไรหมดแหละ
จ๊อบ จ๊อบโรเบิร์ตก็รู้จักเหรอคะ
อ้าว
เอาว่าผมอะคือต้องการให้เขาออกมาพูดสักทีความจริงอ่ะ มันสามปีแล้วมึงเป็นลูกผู้ชายบ้าง นะอยากซุกกระโปรงผู้หญิงอยู่ วันนี้ออกมาสักทีเบิร์ดเทคนิค ขอท้าทายเลย
รู้จัก ค่ะรู้จักกันในลักษณะไหนคะเป็นเพื่อนหรือว่าคบค้าสมาคมหรือธุรกิจหรืออะไร
เอาว่าเขารู้จักปอแน่นอน ไปถามคนชื่อเอ็กก็ได้ที่เคยออกช่องเจ็ดสีอ่ะ ที่บอกว่า แตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือสิบสองนาฬิกาคนนั้นน่ะรู้จักทั้งปอรู้จักทั้งเบิร์ดเทคนิค อ่าไปถามคนนั้นดีกว่าผมผมบอกเป้าให้แล้วเนาะผมต้องไปสอบพอดีผมนัดผู้ใหญ่ไว้สิบเอ็ดครึ่ง
พี่อาจถามนิดนึงค่ะเรื่องของแผลคุณแตงโมที่พี่อาจเปิดเมื่อวาน
ผมไม่ได้เปิด
เอออาจารย์ปานเทพเปิด
เออให้อาจารย์ปานเทพเปิด
แผลโดนแทงแต่หมอนิติเวชเฮงซวยไม่ลงความเห็นว่ามันโดนแทง
ค่ะ
มันไปลงความเห็นว่าเป็นแนวขวางมึงบ้าเปล่า มันโดนแทงชัดๆด้วยเหล็กแหลม ที่มีของคมอ่ะ แล้วแทงออกมาแล้วก็ดึงออกมามันก็เลยเป็นไขมันแต่หมอนิติเวชเนี่ย ไม่ลงความเห็น แล้วไปเย็บทำไมอ่ะ เออตั้งกี่แผล
ก็ไม่อาจเชื่อว่ายังไงก็โดนแทงแน่นอนไม่น่าจะเป็นแผล
ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพอถอเหมือนกัน ผมไปให้หมอหลายท่านตรวจแล้วเขายืนยันว่าแผลเนี่ยเป็นแผลที่ถูกแทงไม่ใช่เป็นแผลที่เกิดจากใบพัดเรือ
ค่ะ
นะ
จะเป็นเป็นไปได้ไหมครับ ว่าตายข้างบนแล้วเอาศพโยนลงน้ำเพราะ
ต้องรอผลสแกนที่รอผลสแกนใต้แม่น้ำครับพี่
อุบัติ เพราะว่าลงน้ำจริงๆผมว่าอยู่กับน้ำลงน้ำนี่ตกเรือจริงๆอ่ะเรือไม่ดูดเข้ามาแล้วครับมีแต่ผลักออก
ใช่ครับพี่แต่ว่าผมอธิบายให้พี่ฟังว่า ความจริงเดี๋ยวใกล้ปรากฏแล้วเดี๋ยวพอเราผลสแกนใต้น้ำอ่ะมันจะเห็นเลยว่า มีอะไรที่ปิดกั้นไม่ให้แตงโมเนี่ยโผล่มายี่สิบห้าไหม อ่าเพราะศพปกติยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องลอยถ้าไม่มีอะไรฝังกั้นนะ อ่าเพราะว่ามันบวมอืดแล้วมันยังไงต้องขึ้นมาแต่นี้มันจนเน่าอ่ะยี่สิบหกอ่ะ อ่าเพราะอะไรแล้วแต่แม้แต่เน่าใบหน้าเน่าข้างในแต่ขายังสดเลย ยังไม่มีรอยยังไม่มีรอย รอยบาดแผลเลย
อืม
ถูกไหม
พี่อ่านคะคิดว่านิติเวชแปลกๆไหมคะเพราะว่าแผล
วันที่ยี่สิบแปดเมษายนขึ้นศาลนัดไต่สวนยี่สิบแปดเมษายนหกแปดที่ศาลนนทบุรี
เขาไม่ระบุความลึกของแผลเป็นไปได้เหรอพี่อ่าน
ผมบอกให้เลยว่ามีหมอนิติเวชบอกผมนะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เขานะเขาบอกว่า
ค่ะ
มีผู้ใหญ่เนี่ย ให้เปลี่ยนผลนิติเวชได้ แต่เขาไม่ทำให้เพราะว่า ถ้าเขาทำเขาก็คือทำชั่ว
ค่ะ อืม
สู้เขาทำดีดีกว่าไม่เปลี่ยนแปลงผลถูกตั้งกรรมการสอบก็ไม่เป็นไรดีกว่าทำชั่วในการเปลี่ยนแปลงผล
อืม
อันนี้หมอนิติเวชท่านหนึ่งบอกผมนะ บอกอาจารย์ปานเทพด้วยบอกผมด้วย
อืมแต่เสียดายเนาะที่เขาไม่ได้วัดความลึกไอ้ตัวที่ไขมันมันหลุดออกมา
มันอยู่ที่จรรยาบรรณของแพทย์
ค่ะ
ว่ามีความ มีคุณธรรมหรือจริยธรรมไหมถ้าแพทย์ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมมันก็จะได้ผลแบบนี้แหละ เอาผมพูดตรง
เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดคือฟ้องหมอนิติเวชแล้ว
ก็ไต่สวนบ่ายโมงไปดูได้ที่ศาลนนทบุรี นะครับ
ค่ะในยี่สิบแปด
อ่าผมผมฟ้องมาแหละผมไม่สนใจว่าจะเป็นใครโอเคเนาะ
พี่อาจค่ะเปิดเรื่องบาดแผลแล้วจะมีเปิดเรื่องอื่นอีกไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของคุณแตงโม
มีแต่เรื่องเรือว่าก๊อฟอะ
ค่ะ
ขายเรือให้ใคร
ค่ะ
ประเด็นเดียว
อืมแล้วเขาตอบว่าไงบ้างคะว่า
เขาก็ขายให้กับคุณปอไป ส่วนคุณปอเนี่ย จะไปใช้เองหรือไปขายต่ออันนี้ไม่ทราบเพราะว่าทราบจากอู๊ดว่าปอไปให้อู๊ดเนี่ยซ่อมที่พัทยาเมื่อเดือนที่แล้ว
เหมือนเขาบอกกับสื่อว่าโหเขาโดนเละเลยโดนยำหนักเลยเขาอยากชี้แจง
แต่ไม่เป็นไร อู๊ดจะพูดยังไงก็แล้วแต่อู๊ดอ่ะ
อันนี้อันนี้หมายถึงคุณก๊อฟ
คนมาเป็นพยานเนาะ
หมายถึงหมายหมายถึง ปพินวิทย์รอดบางอย่างเขาบอกเขาโดนเละเลย
ก็โทรศัพท์หาปอทำไมตอนตีสอง
อือฮึ
คุณก็ต้องตอบให้ได้ว่าทำไมคุณโทรหาปอตีสอง
ค่ะ
อันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่า โทรศัพท์ยืนยันว่า ก๊อฟโทรหาปอตอนตีสอง
อือฮึ
ไม่ใช่ปอโทรหาก๊อฟ
อืม
ก๊อฟโทรหาปอตีสองของวันที่ยี่สิบสี่
แล้วก็ยืนยันว่าในก๊อฟเนี่ยโทรมาหาพี่อัดแล้วก็มีการถามว่าที่พูดหมายถึงผมไหมแล้วพี่อัดก็ตอบไปว่าใช่มึงไหมล่ะอันนี้คือ
ก็ผมก็ผมก็พูดอย่างนั้นจริงๆ
บทสนทนาจริงๆใช่ไหมคะ อือฮึ
อ่าก็ตรงไปตรงมาเพราะผมก็รู้จักก๊อฟอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วจากการที่เขาเข้าไปเมื่อวานเนี่ยพี่อัดเห็น
ผมก็บอกแล้วว่าอะไรที่ declare ได้ก็ declare
ค่ะ
เพื่อให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายอยู่แล้ว นะครับผมรับฟังทุกอย่างนี่นายรับฟังทุกอย่าง ไม่ผิดก็คือไม่ผิดแค่นั้นเอง
แล้วสุดท้าย ดี เอส ไอ ตรวจสอบแล้วก็คือมีการขายให้กับคุณปอไปแล้วจริงๆไหมคะอันนี้ตรวจสอบ
ขายจริงขายจริงขายจริง
อ๋ออันนี้คือ
มาโอนจริงตอนหลังหลังจากเกิดเหตุนะ
อ๋อหลังจากเกิดเหตุ
ครับไม่ใช่โอนก่อนนะ
โอนลอยไว้ก่อนใช่ไหม
โอนลอยไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่ได้มีการชำระเงินแล้วก็มาทำกันมาทำกันตอนหลัง
แล้วอย่างนี้มันจะมีพิรุธอะไรไหมคะเพราะว่ามาโอนหลัง
ไม่ไม่ ผมไม่ได้สนใจเรื่องไอ้นั้นผมสนใจว่าเรือตอนนี้อยู่ไหน
อ่า
เพราะพอถอตรวจเรือเนี่ย
ค่ะ
ผมเรียกร้องมาตลอดว่าขอให้เรือนี้มาตรวจใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าตรวจไม่ละเอียดรอบคอบอย่างนี้ว่า
แล้วสรุปว่า
แล้วยังมีประเด็นที่เราสงสัยเรือลำนี้ว่า มันมันตรวจแบบไหนอะไรยังไงเพราะมันตรวจในตอนหกโมงเย็น เรายังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ นะ
แล้วสรุปว่าตอนนี้เรืออยู่ไหนเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันไม่มีใครรู้เลยเหรอคะ
ไม่รู้เพราะว่าต้องถามเดี๋ยว พี่ยักษ์กำลังทำหนังสือถึงกรมเจ้าท่าว่าปัจจุบันนี้ใครเป็นผู้ครอบครองเรือ ทั้งเรือสมพงษ์ด้วย
อ่า
เรือของก๊อฟด้วย
ค่ะ
นะว่าอยู่ที่ใครครอบครอง
แล้วเสี่ย
แล้วก็จะให้ทางเขาเอาเรือมาให้ดีเอสไอ
ค่ะเสี่ยสมพงษ์นี่ ดี เอส ไอ เรียกตัวไปมาสอบยังคะ
ยังยัง ทั้งหมดทุกคนน่ะประมาณสิบท่านน่ะ ที่จะเรียกประมาณที่สองสามเมษา
ค่ะ แล้วเมื่อวาน
สองสามสี่
เมื่อวานเห็นอาจารย์ปานเทพเปิดว่าสรุปโทรศัพท์มือถือของแตงโมมีสองเครื่องจริงเพราะว่าแคปหน้าจอมาแล้ว
ก็ผมก็ทราบว่ามีสองเครื่องอยู่แล้ว
ค่ะอีกเครื่องหนึ่งอยู่ที่ไหน
เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งนะเป็นของคุณพ่อคุณพ่อแตงโมที่เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อ
อีกเครื่องหนึ่งเป็นของน้องแตงโม
ค่ะ
นะเอาว่ามีคนใช้อะทั้งสองเครื่องเนี่ย
อือฮึ
เดี๋ยว สัปดาห์ที่พี่ยักษ์มาจากต่างประเทศอ่ะ
ค่ะ
ต้นเดือนผมจะเอาไปให้เอาไปให้พี่ยักษ์เพิ่มเติม
อือฮึแล้วไอ้เครื่องเนี้ยพี่อาจว่ามันโดนทำลายไปหรือยังคะหรือว่ายังอยู่
ไม่รู้เดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ แต่หลังจากวันที่ ประมาณสักสองสัปดาห์
ค่ะ
ไม่เกินต้นเดือนอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวทุกอย่างก็จะเห็นหมดโทรศัพท์โครงข่ายของใคร รวมทั้งการสแกนใต้แม่น้ำก็จะเห็นหมดนะครับว่า จริงๆมีคนตั้งใจ เอาศพเนี่ย มาปล่อยหรือเปล่าอันนี้คือประเด็นหนึ่งนะ
ค่ะ
ประเด็นสองคือมีการวางแผนว่าเขตอำนาจการสอบสวนเนี่ยเป็นของโรงพักเมืองนนทบุรีหรือเปล่า อ่าเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าสมมติเราสแกนใต้น้ำนะครับสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่เรามีการทำไปแล้วเนี่ย ถ้าจุดตกเนี่ยนะครับสแกนแล้วไม่มีอะไรอยู่ใต้แม่น้ำเลยไม่มีกิ่งไม้ไม่มีต้นไม้หรือไม่มีไม่มีเหล็กอะไรเลยที่น้องแตงโมจะต้องไปติดพัน นะเกี่ยวเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะครับจากจุดที่ตกน้ำจนถึงจุดพบศพ เราสแกนหมดแล้วว่ามีอะไรขวางไหมถ้าไม่มีเนี่ยปกติศพเนี่ยถ้าจมลงน้ำไปเนี่ยมันจะต้องไหลไปตามแม่น้ำทีนี้ก็ต้องไปดูว่าข้างข้างขึ้นข้างแรมน้ำขึ้นน้ำลงเดี๋ยวกรมชลประทานจะเป็นคนตอบได้ถ้าหากว่าจากจุดที่ตกกับจุดที่พบศพไม่มีอะไรเกี่ยวเลยทำไมถึงพบศพวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ทำไมไม่พบยี่สิบห้า
อืม
อ่าประเด็นคือประเด็นคือจุดที่เราต้องการประเด็นที่สองคือ ทำไมยี่สิบหกทำไมศพยังสดอยู่ที่ขา มีคนไปปล่อยไหม เดี๋ยวจะรู้ความจริงต้นเดือน
ค่ะล่าสุดอ่ะคุณชัดตลาดไทยอ่ะบอกว่าในที่เกิดเหตุมีนิติเวชเนี่ยที่ถ่ายคลิป ของคุณแตงโมทุกซอกทุกมุมเลยเราสามารถเอาคลิปตรงนั้นอ่ะมาเป็นพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ใครถ่ายครับ
เห็นเขาบอกว่าทางนิติเวชเป็นคนถ่ายถ่ายส่งว่าเออมันเป็นยังไงบ้าง ทุกซอกทุกมุมคุณชัดว่าอย่างนี้เรา
เขาไม่ให้ไง
อ๋อ
เราขอหมายศาลไปเขาไม่ให้เขาไม่ให้มีมีไม่มีผมไม่ทราบแต่ที่เราได้ภาพมานะครับขายยังสด
สรุปมีแต่ว่าเขาไม่ให้หรือ อืม